กราบสวัสดีบรรดาผู้แทนแฟนๆฟุตบอลทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ชีพจรบอลขอนำเสนอการวิเคราะห์ระหว่าง Leicester City เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ Newcastle United คืนนี้ครับ เจ้าบ้านนะครับเลสเตอร์ซิตี้จิ้งจอกสยามของเรานั้นผลงานที่ผ่านมาไม่ได้เลวร้ายอะไรเท่าไหร่นะครับแม้ว่าบางนัดอาจจะสะดุดไปบ้างแต่วันนี้เล่นในบ้านเมืองของตัวเองคิดว่าน่าจะกำชัยแน่ชี้ชัดครับ ด้านนิวคาสเซิลนะครับแม้ผลงานตอนนี้จะอยู่ในกลางตารางนะครับของพรีเมียร์ลีกอังกฤษแต่ตอนนี้พวกเขาก็ยังทำผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่คิดว่าน่าจะต้านทานเลสเตอร์ไม่ไหวแน่นอนครับ เกมนี้นะครับผมคิดว่าเลสเตอร์ซิตี้ชิงชัยแน่นอนชี้ชัดครับ
ไม่อยากพลาดการวิเคราะห์แบบชี้ชัดแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้เลย